ถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์สุดล้ำและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนอนาคตของการเดินทาง และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ธรรมดา แต่มันคือการปฏิวัติวงการความบันเทิงในรถยนต์ นี่คือ ChatterBox TV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่หน้าจอธรรมดาธรรมดาบนแดชบอร์ดแน่นอน ลองจินตนาการดูสิคุณกำลังขับรถอยู่บนทางด่วนลูกๆนั่งอยู่ด้านหลังคู่หูของคุณกำลังจัดการเพลย์ลิสต์และหน้าจอในรถไม่ได้แค่เล่นเพลงหรือแสดงแผนที่นำทาง แต่มันพูดคุย กับคุณได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นแหละคือความสามารถของ ChatterBox TV สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะมันผสานความบันเทิงปัญญาประดิษฐ์และระบบสื่อสารอัจฉริยะไว้ในจอเดียว แล้ว ChatterBox TV สองพันยี่สิบห้า คืออะไร มันคือระบบ Infotainment ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ สนทนาอัจฉริยะและการเชื่อมต่อความเร็วสูงระดับ หกจี ใช่แล้วครับ หกจี ที่เร็วขนาดว่าการสตรีมไม่มีหน่วงการอัปเดตข้อมูลเรียลไทม์และ เอ ไอ ตอบสนองแบบแทบแยกไม่ออกจากมนุษย์จริงๆ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าคือ มันไม่ใช่แค่เร็วแต่มัน เข้าใจ และเชื่อมโยง กับคุณอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบไร้ขอบที่ยืดขยายไปทั่วแดชบอร์ดปรับแต่งได้ตามผู้ขับและผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนหน้าจอมือถือ ควบคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมดู Netflix หรือแม้แต่เข้าประชุมซูมตอนจอดรถภาพก็ชัดสว่างและตอบสนองเร็วสุดๆ สามารถแบ่งหน้าจอย้ายวิดเจ็ตหรือสั่งการด้วยท่าทางโดยไม่ต้องแตะหน้าจอเลย แต่ไฮไลท์จริงๆ อยู่ที่ เอ ไอ ที่สามารถประมวลผลภาษาธรรมชาติขั้นสูง ทำให้การพูดกับรถเหมือนพูดกับเพื่อนซี้ ไม่ว่าจะถามสภาพการจราจรพยากรณ์อากาศสั่งกาแฟหรือขอเส้นทางไปยังสถานีชาร์จ อี วี ที่ใกล้ที่สุดระบบจะจดจำสิ่งที่คุณชอบและปรับตัวตามพฤติกรรมของคุณได้เรื่อยๆ จะลืมปิดไฟที่บ้าน ไม่มีปัญหาสั่งผ่าน ChatterBox ได้เลย ถ้ามีลูกเล็ก ChatterBox TV ก็มีโหมดความบันเทิงสำหรับเบาะหลังโดยเฉพาะ เด็กๆสามารถเรียนรู้ผ่านเนื้อหาการศึกษา สตรีมการ์ตูนโปรดหรือเล่นเกมผ่านระบบคลาวด์โดยไม่ต้องติดตั้งหรือลงแอป และเสียงไม่รบกวนกันเพราะระบบมีฟีเจอร์แยกเสียงอัตโนมัติ ผู้ปกครองฟังพอดแคสต์ด้านหน้าส่วนเด็กๆดูการ์ตูนด้านหลังได้พร้อมกัน และแน่นอนว่าความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญ ChatterBox TV เชื่อมต่อกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่างสมบูรณ์แบบ เตือนภัยล่วงหน้าแสดงภาพสามมิติของเส้นทางและยังสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยเสียงอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นลมยางอ่อนเบี่ยงเลนหรือมีรถหยุดกระทันหันระบบจะเตือนคุณทันทีอย่างนุ่มนวล อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือโหมด Social Sync ที่ให้คุณสตรีมสดแชร์ location หรือขับรถแบบเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆได้ในระบบเครือข่ายส่วนตัวปลอดภัย ทำให้การขับรถออกทริปสนุกกว่าที่เคย สามารถแชร์เพลงเล่นเกมแข่งหรือดูตำแหน่งกันแบบเรียลไทม์ เรื่องความเป็นส่วนตัวก็จัดเต็ม คุณสามารถเปิดโหมด Privacy Mode เพื่อตัดการบันทึกเสียงและระบบจดจำใบหน้าด้วยคำสั่งเสียงเดียว ทั้งระบบยังเข้ารหัสแบบ end to end และอัปเดตความปลอดภัยอัตโนมัติเป็นประจำ ในด้านการปรับแต่งก็ต้องบอกว่า ChatterBox TV ทำได้ละเอียดมากเลือกธีมเสียงผู้ช่วยรูปแบบหน้าจอไปจนถึงภาพพื้นหลังได้ตามสไตล์คุณ และผู้ผลิตรถยนต์หลายเจ้าเตรียมรองรับการอัปเดตผ่าน โอ ที เอ เพื่อให้ซอฟต์แวร์ ChatterBox พัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ที่น่าตื่นเต้นคือมันไม่ได้มีแค่ในรถหรู เพราะผู้ผลิตรถหลายค่ายเตรียมติดตั้ง ChatterBox TV ในรถรุ่นกลางถึงรุ่นสูงเริ่มวางจำหน่ายปลายปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะใช้ เอส ยู วี สำหรับครอบครัวรถคอมแพคในเมืองหรือรถไฟฟ้าสุดล้ำระบบนี้สามารถปรับใช้ได้หมด ทั้งหมดนี้หมายความว่าอนาคตขององค์การขับรถจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะ ChatterBox TV กำลังเปลี่ยนรถยนต์จากแค่พาหนะธรรมดา ให้กลายเป็นศูนย์กลางดิจิทัลแบบครบวงจร ทั้งความบันเทิงการทำงานและความปลอดภัยไม่ใช่แค่การเดินทางอีกต่อไปแต่คือ ประสบการณ์ที่น่าจดจำในทุกเส้นทาง แล้วคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับ ChatterBox TV สองพันยี่สิบห้า อยากได้ไว้ในรถคันต่อไปของคุณหรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบรถเหมือนกันและอย่าลืมกดติดตามช่องยัวคาเพื่ออัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ล้ำๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ แล้วเจอกันที่ยัวคา